แม้ว่าปฏิบัติการค้นวัดไร่ขิงตั้งแต่เช้า สี่ จุดเสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ที่ยังไม่จบแล้วก็ยังต่อเนื่องนะ คือตำรวจตอนนี้มีการทยอยเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งพระก็ดีฆราวาสก็ดี ดูซิว่ามีส่วนร่วม มีเอี่ยวในการยักยอกเงินของวัดหรือเปล่า โอนไปเล่นเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานสดนะคะ คุณศิรัณพรมูลอุทกค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะหนึ่งในพยานที่ถูกเรียกสอบปากคำก็คือพระเลขาซึ่งเป็นหลานของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่ถูกสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมงล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วและขณะนี้ทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วมีการเดินทางมาที่วัด ไร่ขิงกันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะร่วมสอบปากคำนะคะเพื่อที่จะสอบปากคำพระลูกวัดในการเชื่อมโยงหาปมว่าเกี่ยวข้องกับการโกงเงินวัดไร่ขิงสามร้อยล้านหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะคะก็เดินทางมาร่วมสอบปากคำพระวชิรปัญญาภรณ์หรือพระอ๋อพระเลขานุการเจ้าอาวาสคณะภาคสิบสี่ค่ะและเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเจ้าอาวาสซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของอดีต เจ้าคุณแย้มซึ่งขณะนี้นะคะต้องบอกว่าตำรวจสอบปากคำพระอ๋อเสร็จสิ้นเรียบร้อยต้องใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงที่ต้องใช้เวลานานเนื่องจากว่าพระอ๋อให้การวกไปวนมาแล้วก็ขัดแย้งกับคำให้การของนายเอกพจน์เดี๋ยวเราจะไปฟังคำสัมภาษณ์ของทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางในขณะนี้นะคะว่าคำให้การของพระอ๋อเป็นการเป็นให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีหรือไม่อย่างไรค่ะ
ตั้ง เป็นเรื่องๆไป
อืม
นะครับ
แล้วเห็นบอกว่าเอกพจน์เนี่ยเป็นคนที่จะไปฝากเงินหลักหลายสิบล้าน อ่า
อันนี้เราได้เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วอันนี้เดี๋ยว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 เราเราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ต่อรูปคดีแล้ว
และเห็นบอกว่าอรัญญพรมีการแบล็กเมล์จริงไหมแบบว่าเออมีการเรียกเงินไปอย่างพระคนที่สนิทกับ
เอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราเราเข้าใจลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอเป็นไทม์ไลน์แล้วก็มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องแล้วนะครับแต่ ขอให้เราทำให้มัน มันสรุปไปแล้วก็มันไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนจากข้อเท็จจริงงั้นขอเวลาเรานิดหนึ่งนะครับ
ท่าน
ผล
คนในวัด
รองคะณขณะนี้ตัวตัวของพระอ๋อเนี่ยค่ะให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีในการที่จะเอาผิดกับผู้ที่มี
การค้นวันนี้
อ่าอ่าพระพระอ๋อเราเราสอบหลายเรื่องแล้วก็เบื้องต้นเนี้ยอ่าก็มีประโยชน์ในรูปคดีนะครับก็ก็เดี๋ยวเรากำลัง
ส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
เชิญพระอ๋อไปที่โรงเรียนในร้อยนะครับ
ยังให้การวกวนอยู่ไหมคะ
ไม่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 พระอ๋อเอาเอาหลักฐานเอกสารหลายเรื่องมามอบให้เรา นะครับพระอ๋อเป็นพระเลขาที่อ่าคอยเก็บเอกสารสำคัญการใช้เงินไว้แล้ววันนี้มามอบให้เรา
ค่ะ
เรากำลังดำเนินการเอาไปตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับ
หลักฐานส่วนใหญ่ที่ได้วันนี้เป็นเส้นทางการเงินทั้งหมดเลยไหมคะ หรือมีอย่างอื่นด้วย
พระอ๋อเป็นพระเลขาที่เก็บรายละเอียดของของการใช้จ่ายเงินไว้ หมดคอมพิวเตอร์ที่เก็บไว้ตรงนี้เราก็เรายึดไว้แล้วก็เอาไปตรวจสอบนะครับ
คนในวัดหลายคนไม่เชื่อว่าอดีตเจ้าคุณแย้มจะทำเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อนี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์สดๆนะคะของทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะ ตำรวจเนี่ยก็มีการนำตัวนายเอกพจน์ ซึ่งนายเอกพจน์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นอดีตพระที่เคยมาบวชที่วัดแห่งนี้นายเอกพจน์ให้การยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าตัวเองเนี่ยได้เข้ามาบวชช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดโดยการชักชวนของพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระคนสนิทของอดีตเจ้าอาวาสจากนั้นพอเข้ามาช่วยงานปุ๊บก็ได้ทำงานที่สำนักงานเจ้าคณะภาคสิบสี่ค่ะแล้วก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจให้มีการเบิกถอนเงินให้กับอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นคนถือเงินเพื่อที่จะไปโอนให้กับนางสาวอนัญญวรรณค่ะแล้วก็ตัวของนายเอกพจน์ยังยอมรับอีกด้วยนะคะว่าตอนที่ตัวเองครองผ้าเหลืองอยู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นการพนันออนไลน์ด้วยและต้องบอกว่าตอนนี้การสอบปากคำของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาสอบปากคำอยู่เรื่อยๆและนอกจากพระอ๋อนายเอกพจน์แล้วนะคะในวันนี้ตำรวจก็มีการสอบปากคำคนขับรถของอดีตเจ้าอาวาสรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยักยอกรวมถึงเป็นพยานปากสำคัญในการที่จะเอาผิดคนที่ยักยอกเงินวัดไร่ขิงรวมแล้ววันนี้ประมาณสิบกว่าปากคุณผู้ชมซึ่งมีทั้งพระแล้วก็ฆราวาสบางคนให้การที่เป็นประโยชน์แต่ว่าบางคนก็ให้การที่ขัดแย้งวกไปวนมาค่ะผู้ชมแล้วก็ในส่วนกรณีที่ตำรวจไซเบอร์นะคะมีการตรวจสอบว่ามีพระในวัดไร่ขิงประมาณ ห้าถึงสิบ รูปเนี่ยมีการ พบเส้นเงินโยงไปถึงเว็บพนันออนไลน์ดิฉันก็มีการสอบถามและพยายามที่จะสอบถามกับพระในวัดแต่ว่าพระในวัดก็ไม่มีรูปไหนที่อยากจะคุยด้วยหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของวัดเองทีมข่าวก็พยายามที่จะสอบถามชื่อของพระแต่ละรูปก็ไม่มีใครที่ยอมจะคุยกับทีมข่าวเลยค่ะผู้ชมต้องบอกว่าณขณะนี้เดี๋ยวทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะคุณผู้ชมจะนำหลักฐานที่ยึดได้ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรวมถึงคอมพิวเตอร์ที่ตรวจยึดจากบริเวณสำนักเจ้าคณะภาคสิบสี่เนี่ยนะคะจะไปทำการตรวจสอบที่กองบัญชาการสอบสวนกลางส่วนบุคคลที่เป็นพยานปากสำคัญสำคัญจะถูกเชิญไปสอบปากคำที่โรงเรียนนายร้อยสัมพานรวมถึงจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้แล้วหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวรวมถึงอาจจะมีการออกหมายจับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องในการยักยอกเงินวัดไร่ขิงจำนวนสามร้อยล้านบาทในครั้งนี้นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นที่วัดไร่ขิงช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเนยศิรันพรนะคะก็ต้องบอกว่าเกาะติดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยรวมถึงอีกหลายทีมข่าวนะของช่อง เจ็ด เอช ดี นะน้องเจมส์อนันตชัยก็ไปอยู่เหมือนกันบอกเหมือนกันค่ะลงพื้นที่ไปพยายามถามพยายามคุย พระในวัดแต่ละรูปเหมือนกับไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
ครับ
ไม่ให้ข้อมูลอ่ะ
ปิดปากเลย
เหมือนวันนี้ปิดวาจาไม่พูดไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยแต่ว่านี่แหละก็เดี๋ยวรอการแถลงข่าวให้ตำรวจทำงานสักนิดนึงนะและจะมีการออกหมายจับเพราะวันนี้บอกว่าโอ้โหมีการสอบปากคำเรียกคนที่ดูแล้วเนี่ยมีส่วนจะเกี่ยวข้องพระก็ดีฆราวาสก็ดีเยอะเลย
ตัวเลขเงินยักยอกทรัพย์เนี่ยสามร้อยล้านบาทเผลอๆอาจจะไกลไปถึงแปดร้อยห้าสิบล้านบาท
อืม
ช่องเจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ